มีท่านไหนจะช็อปเพิ่มไหมคะ ทางนี้นะเดินเข้ามาทางนี้นะคะพี่พี่ฝ่ายขายอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะคะ อยากได้รุ่นไหนบอกได้เลย อันนี้อ๋อไม่ใช่
เขารอซื้ออะไรลูก เขารอซื้ออะไร พวกหนูรอซื้ออะไร
เขามารอเติ้ลมาติมัน
เลออุ้ยทำไม คนเยอะจังเลยรอมาถ่ายรูปใช่ไหม ดาราชื่อดัง นี่ดารามา คนก็มารอกันเพียบ อยากรู้ว่าดาราคนนี้ชื่ออะไร ดาราชื่ออะไรนะลูก
เติ้ลค่ะ
ฮะ
เติ้ล
เติ้ล ชื่อจริงว่าอะไรนะ
มาติมัน
มัติมัน แสดงว่ายายแก่ยายไม่เคยได้ยิน <laughs> ไม่เคยได้ยิน
มีแต่เห็น
ลูกค้าท่านไหนที่จะช็อปสินค้าของแบรนด์นิโคลีนนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านในด้านหน้าเวทีนะคะ แล้วก็อยากได้รุ่นไหนบอกได้เลย
เอื่อยครับ
อีกหนึ่งประโยค
ฮะ
โอ้ ยอมยอม ยอม
โอเค อีกทีได้ไหมฮะ
บักหล่าฮักเอื้อยหลายเด้อ
ครับผม บักลาฮักเอื้อยหลายเด้อ
ได้ไหม
ได้ไหมฮะ
ได้เลย
โอ้ยขอบคุณครับ
ใช่เลย